แถมไปเลย iPhone13 Pro Max ดาวขั้นต่ำได้ 50,000 บาทเองครับ และผ่อนได้ถึง 3 ปีเลยครับ โครงการนี้พิเศษมากๆครับ เรามีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยครับมี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้แคนอยู่ที่โครงการบ้านสวนคลอง10ครับกม 5.5 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ A33 ครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 157 ตารางวาครับแปลงนี้พิเศษมากๆครับอากาศดีบรรยากาศดีเพราะว่าด้านหลังเนี่ยครับติดบ่อปลากว้างมากเลยทีเดียวครับถ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวแคนจะพาไปดูนะครับว่าบ่อปลาสวยขนาดไหนเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ที่ดินสวยมากๆครับแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยนะครับดินเสมอฟุตบาทเลยนะครับและโครงการนี้พิเศษมากๆครับพร้อมทั้งไฟฟ้าน้ำประปาครับถนนคอนกรีตกว้างถึง 12 เมตรเลยทีเดียวครับและก็ที่สำคัญใกล้แหล่งชุมชนมากๆถ้าเรามาจากถนนเส้นรังสิตนครนายกนะครับเข้ามาเพียงแค่ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับแปลงนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 2,400,000 กว่าบาทเองครับไม่แพงนะครับและแปลงนี้พิเศษมากๆครับเฉพาะเดือนนี้นะครับดาวเพียงแค่ 10% ท่านจะได้รับ iPhone13 Pro Max 128 กิกครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้เองครับแต่ถ้าลูกค้าไม่เอา iPhone ไม่สนใจ iPhone เราอนุญาตให้ดาวขั้นต่ำได้ 50,000 บาทเองครับและผ่อนได้ถึง 3 ปีเลยครับผ่อนกับเราไม่เช็คเครดิตอะไรทั้งสิ้นครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ารีบตัดสินใจเลยครับเพราะว่าโปรโมชั่นมีแค่วันนี้ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินสามารถติดต่อแคนได้ที่เบอร์ 0869261451 ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ